ໄປຕິເວີຍ ເມືອໄປນະ ໄປນະ ເມືອນະ.
ໂຊກດີເດີ ເດີນທາງປອດໄພ.
ໂອ້ ກອດດີບໍ່ນີ້ ມຶງເຊຍລິດສະດວກມາໃຫ້ກູ.
ບາງທີເປັນກອດຄັ້ງສຸດທ້າຍເດ້.
ໂອ້ ພໍດີປາກເວົ້າບໍ່ມ່ວນພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ດີ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ທັກທາຍສະບายดีเด้อ.
ສະບາຍດີເຜິ້ງອາກອຍເນາະ.
ມື້ນີ້ຊິໄປໃສເຮີ້ຍ? ໂອ້ ແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ແທ້.
ເມືອສະຫວັນນະເວີຍ.
ມື້ນີ້ຊິເມືອສະຫວັນ.
ແມ່ນ ບໍ່ເມືອນຳບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເມືອເດ້.
ເປັນຫຍັງເວີຍ?
ຂາເຈັບ
ຂາອີຟອຍ.
ເອີ ຂາເຈັບກົ້ນເຈັບກ້ອຍ.
ຂາອີຟອຍແຫຼະ.
ບໍ່ຢາກກິນ ບໍ່ຢາກຂາດວັກຂາດຕອນກິນຢານະ.
ໂອ້ຍ ຂາອີຟອຍແລ້ວ ໄປ ໄປລ້ຽງເຂົ້າແດ່ເວີຍ.
ເອີ ຊິໄປລ້ຽງເຂົ້າ.
ໂອ້ ໝູ່ເວົ້າຈົນເມື່ອຍເນາະ ຫາກໍຊິໄປລ້ຽງເນາະ.
ເອີ ຊິລ້ຽງເຂົ້າດີ ຂອງຊິໄປເດ້ ຊິເມືອບ້ານ ເມືອຈັກມື້?
ສອງມື້.
ສອງມື້ ສອງສາມມື້.
ວັນສຸກກໍມາ. ມື້ນີ້ວັນຫຍັງແຫຼະ?
ບໍ່ຢາກເຊື່ອນະ ວັນສຸກບາງທີກໍເປັນທິດ.
ວັນພຸດບໍ່ມື້ນີ້?
ເອີ
ວັນພຸດມື້ນີ້.
ວັນພຸດມື້ນີ້.
ວັນພະຫັດ ວັນສຸກກໍມາ ຕອນເຊົ້າ.
ເມືອບ້ານ ເມືອຮັບຫວານໃຈບໍ່?
ປ້າ ມຶງກໍຖືເມືອຫຼາຍ.
ໄປສັກເດ້ ອອກມາ ອ້າຍເຄວິນມາ ບໍ່ມີຄົນ.
ອ້າຍເຄວິນມາເນາະ.
ຕອນນີ້ກໍຊິເມືອ ມີຄຳສີວັນພິນແດ່ເນາະ ກັບອາກອຍເມືອບ້ານເນາະ ແຕ່ວ່າ
ຊິໄປລ້ຽງເຂົ້າ ຊິມາບໍ່ເວີຍ?
ຊິໄປລ້ຽງເຂົ້າ.
ໄດ້ ມັກແລ້ວເວີຍ ບັດນີ້ເວີຍ.
ເອີ
ລ້ຽງຜູ້ສາວຈົນເມື່ອຍ ໝູ່ເວົ້າຈົນເມື່ອຍ ຫາກໍຊິໄປລ້ຽງ.
ຄົນສູ້ຕົກບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ ກໍຕະຫຼອດຢູ່ເນາະ ພວກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຊື່ໆ. ເປັນຈັ່ງໃດຄຳສີ ຄຳສີກໍຊິເມືອກັນບໍ່? ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ມີແຕ່ສອງຄົນມັນຊິກັບ ແຕ່ວ່າບ່າວດີມບໍ່ໄດ້ໄປນຳເພິ່ນ ຊິຢູ່ປາກເຊຖ້າເພິ່ນມາເນາະ. ເພິ່ນອາກອຍກໍຊິໄປຮັບຫວານໃຈເພິ່ນ ໄປຫາອາລິຕາ ຄິດຮອດອາລິຕາແຮງເລີຍ.
ຄຳສີມັນກໍເມືອຢາມພໍ່ມັນເດ້.
ບັກສີກັບຄຳສີກັບເມືອຢາມພໍ່ເນາະ ຄຳສີກໍໄດ້ເມືອຢາມບ້ານເພິ່ນວ່າ ມາເບິ່ງອາການພໍ່ເພິ່ນນຳ.
ໄປ
ເກັບແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕິເຄື່ອງຂອງ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເອົາຈັກໂຕ ເອົາໂຕໜຶ່ງສອງໂຕ.
ເອີ ໄປ ບາດນີ້
ບໍ່ໄດ້ເອົາຂຶ້ນມາຢູ່. ຍັງເລີຍ ໄປ
ໄປ ປະຕູກໍ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍໄດ້ຂີ່ລົດຈັກອອກມາເນາະ ຊິໄປລ້ຽງເຂົ້າເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິອອກໄປເລີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ກັບເຂົ້າມາຫ້ອງຄືນ ກໍເລີຍວ່າຂີ່ລົດຈັກໄປ ບ່າວດີມ ໄປຫາເຂົ້າເນາະ ໄປເຈີກັນຢູ່ຮ້ານເຂົ້າເດີ.
มาหอนหาดเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้
ขอเงินไปเศร้านะอีนางมาเมื่อบาน
โอ้อากอยจำพ่อหรอกน่าจะอัปเดตโปรไฟล์ใหม่นี่อยากเมื่อบานแน่นอนช่วงนี้เนาะ
โอ้ โห
กูพูดแล้วสาเหตุย้อนยังมึงอยากเมื่อบาน
กูเห็นใช้คลิปมึงเลย
ตื่น แต่6 โมงเช้าได้ป่ะไปที่ว่าเฮ้ย
เออ
โอ้ยกูเลยอาบน้ำนักบ่ทันจะมาหาแฟน
กูหวังมา
ลี
บอกกับบาปกูแน่
ลีกูถูแขนแล้วก็มาขอห้องน้ำไปที่ว่ะให้โทรมา
เออ
พ่อกู ฮัลโหลเสด็จพ่อ
อาบน้ำนักบ่ทันกว่ามื้อเช้า
คือสิอังอยู่เนาะแบบว่า เฮ้ย
มันงามโอเค
คือสิอังอยู่เนาะ บ่ได้พอรายเดือนเด้
เอาเลือกหรือเปล่า เอาเป๊ปซี่ให้เลือก สอง
นะทุกคนเนาะ
พ่อกูจะกินน้ำปลา
มาเลี้ยงเขาเพิ่น
ตาปลาหมึก
อาหารเวียดอยู่ปากเซนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ล่มกันดีเนาะ กูผู้ล่มจะด้นนะบ่เห็นได้
คำซีก็ลมผู้สาวเลยเนาะ
บ่เห็นได้ใจ
กูแบบว่าเป็นแฟนกันเลยเด้
โอ้ยสาธุเด้อ
มีแต่ถามมั่นใจแหละมีแต่ว่า
ไอ้ว่าหยอกมันได้กี่นี่ฮะ
อย่าไปเสือเด้อ อย่าไปเสือเด้ออย่าไปเสือเด้อ
มีแต่ถามมัน
อันตรายเด้อผู้นี้
มีแต่ถามมั่นใจแล้วก็มีแต่สิขึ้นสถานะขึ้นโปรไฟล์คู่
โอ้
ไอ้ลิ
เสียเสีย
ผู้ที่สาม
เสียกูนะติสุกะ
เย้เสียเสีย
ผู้ที่สามเลยนะบอกได้นี่
นั่น บ่สุกะเสียกูแน่กูก็จะมีแฟนคือบักเผิงเนาะ
สาธุ
เอออย่าอัปเดตโปรไฟล์ก็บอกเพิ่งบ่
มีแต่จูดกันเลยอยู่ยังไงกูสิมีเมียนำเขา
เบิ่งที่หน้าปกโทรศัพท์นี่ป้าเนาะพอเราเปลี่ยนหูปุ๊บเดี๋ยวเมื่อบ้านมือหนึงนั่นนี่หอบเมื่อบานเลย กูพูดแล้วสาเหตุ
โอเคกินข้าวกันเด้อ
ย้อนนี่บ่
เออ
ย้อนนี่แม่นบ่
มันก็บ่บอกโง่ครูเนาะ
กูก็บ่อยากบอกแล้วเว้ย
บ๊ายบาย
ปุ๊บปั๊บอีกแล้วนี่
สู้แล้วเอาผู้นั้นผู้นี้มา ไม่อยากบอกสู้บ่เห็นบอกกู
อีหยัง
เห็นกูเอาผู้สาวมาแล้วก็คืนฮอดแฟนแม่นบ่
ว้ายไผบ่ขึ้นหอดนะเว้ย
กูตีผู้บ่มี
เสือนไก่ก็บักดังๆหนึง
มึงยังว่าเห็นบักดีมเอาผู้สาวมาแล้วคิดฮอดแฟนกูที่เห็นบักดีมเอาผู้สาวมา แฟนก็บ่อยากสิคิดฮอดไผเบิ่งนางโป้บัดนี้
เบิ่งหนังจังได๋มึงก็เข้าไปรวมทุกกิจกรรมน้ำมันเด้
บ
เออ่
กูเป็นคนนั้น
คือว่าหารสองอยู่คือว่าหารสองอยู่
บ้า เป็นคนอะไร
กูเป็นคนนั้นดอกกูนี่
ว่านั่นบ่
กูเป็นคนที่ถ้ามีแฟนกูก็สิหักเดียวคือมึงแหละเพิ่งว่าเลย
โอ้ยสาธุ
มึงเคยเห็นกูใจเกเรใช่บ่
บ่ได้บ่เคยเห็นนี่เด้อบักซี
บ่เคยกูก็บ่เคยฮะ
กูว่าสิเป็นคนใจเกเรซั่น
บ่เคยบ่เคย
อีหลีเด้
มึงจริงจังนะกับไผก็ได้
จริงจังอยู่แล้วกูหาว่าที่มันล้ม
แต่ว่าได้เขาแล้วก็อยากหนี
เพราะว่ามันจูนกันบ่ได้เด้
ตอนแรกๆมันจริงจังเว้ย
เรื่องบนเตียงนี่มันสำคัญนะบางทีเฮาสปาร์กกันรอบแรกนี่ มันบ่โอเคนะคันต่อไปมันก็บ่โอเคคือเก่าว่ะ
มันบอก
เฮาก็เลยว่า
หยุดก่อนแม่นบ่
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เออ
แม่นบ่
ต้องเรื่องบนเตียงมาก่อนเนาะ
มันสำคัญนะจารย์
อืม
เรื่องบนเตียงเฮาต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดเด้
มันสมมุติว่าเขาเอามึงให้ได้ซะ หมอนี่โอ้ยหุ่นสำนีมันก็บ่คักเขาก็แห้งทิ่มแล้วว่ะ
มันบ่ย่อจังซั่น ย่อจังซั่นติ
บุหรี่เลย
มันเว้าเรื่องใจเด้
หมอนี่เฮ็ดเพราะว่ามีแต่กะโหลกเว้ยเพราะว่าตำเอาตำเอาว่า
เออ
บ่คักอีกเพราะว่าเขาก็บ่อยากสานสัมพันธ์ต่อ
โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็สิได้จบคลิปไว้เท่านี้เด้
เฮ้ย
อ
มื้อนี้บุญปากน้อยเนาะ
อ้าว
โอ้ บ่าวดีมเลี้ยงสั่งมาหลายๆไปยังวะ
ปลาของกินเนาะมีแต่ของกินแซ่บๆเลยนี่
เนาะ
เอา
อย่างละ5,000ในหาดนี่เนาะแม่ค้าเนาะ
อย่างอีกวะ หมูซอย
ของกินมีแต่อย่างละ 5,000
ผักหมูซอย
ป้าคือสั่งอายเถอะกินหมดบ่
กินกินเนาะ
บ่หมดกะบ่าวดีมเด้
เบิดอยู่
มึงก็เสียน้ำใจมันแต่ว่า
บักนี่มันแห่งขี้ยาก
มันไหลสดเมื่อคืนนี่ได้6,000ปลาย
มันแห่งขี้ยากไม่ได้กินมันหลาย
ปานนั้นว่าขี้หยากินลายนี่บักดีม
เออเพิ่ง
ว้าว
คือว่า สิซื้อของฝากเมื่อพอบ่ให้พ่อบ่
แม่นแม่น
ปลาอิหยังปลากระเต่าบ่
ปลากระเตา
ดิมสิซื้อให้บ่
แล้วแล้วกินอยู่บ่อันนั้นอวยสั่งไส้กรอกนะไส้กรอกอัวหวานหยังนะกินอยู่บ่
กิน
เออเดี๋ยวสิซื้อมาฝากเรามีอัวหวานอยู่ปากเซมีบ่อนหนึ่งแซ่บ
มีบ่
มา
บ่ดิ
เดี๋ยวใช้
กินข้าวนำกัน
บ่อยู่ในเมืองนี่พอดีไปแวะออกทางเมืองเลย สิซื้อให้สิซื้อให้เรา
เดี๋ยวเราจะไป โอ้พอ
โอ
ลูกไส้ดิมจะซื้อยังว่าเว้ย
ซื้อไส้กรอกเอออัวหวาน
หัวหวาน
พอมึงกูดีแท้ๆบัดนี้นะลี
อัวหวาน
ดีเลยนะโลกพญาโลกนะแล่นเลยนะยินได้แล่นเลยกูเบิ่งนี่
แล่นเลยแหละ
ไปจังแล้วดีใจบ่
เดี๋ยวมันดีได้บักกันเห็นบ่
อี
เอาบางก่อนไปกินเขาวกันละก้อยก็เบิดเป็นเท่าไรเนาะเป็นเท่าไรมื้อ
โอ้ บ่กูยัน
เราเห็นต้องกินเห็นมีแต่ของกินแซ่บๆก็เลยอยากเอาของกินแซ่บๆตอบแทนเอาคืน
แบบว่าบัดปิดคลิปโอ้ยเพิ่งเขาเปิดห้านแล้วปิดคลิป
บอกว่าเว้ยเขาจะบ่เปิด้
โอ
จังว่ามันหูแต่ทิศลังผู้ประจักษ์เขาปิดแล้ว
ยจะเชื่อข่อยนี่
มันเอาใส่คลิป
จะเชื่อข่อยโลด
กูเสือมึงดิมันนี่กูสิเสือมึงเด้อ
บอกกูบ่อยากเชื่ออะไรนะ
เอาฮอนล็อกเนาะเอาฮอนล็อกเนาะคันบ่มีไส้กรอกเอาฮอนล็อกเนาะ
กูจะซื้อของฝากให้พ่อก็มีแต่จะเชื่อมัน เฮ้ยมึงบอกซื้อฝากพ่อกูได้บ่
เออพอมันดิ
เออโอ้ย
บ่ พ่อกูจะ
เราอยากกินหยัง
ได้อะนะยาสูบอีซี่
<laughs>
มา
กินบอกจะรู้นะเนาะ
ไม่ไงเราสูบยาอยู่
บ่หยอก
มาหยอกมาหยอกเนาะเดี๋ยวเราสิมากินอีกจังวะ ไปซื้อมาฝากพอคำซีนำเนาะ
บ่ฮู้ก็
เอาของกินที่ว่าบ่พิษพยาธิแล้วเนาะบางที่เอาวัวหวานไปเด้มันหวานบ่จัก
นมเล็กละซอยอะนะ
พิษพยาธิเราเอาวัวเข้มเนาะเนาะ เอา
เดี๋ยวจะเป็นโรคไต ซื้อน้ำปลาซะเห็นป่ะ
พอกูก็ยังจะกินน้ำปลาตาปลาหมึก
เอาไปเบิ่งอยู่หาดแล้วเนาะเดี๋ยวสิมีอีจังแหน่
อยู่ใช่เว้ยน้ำปลาตาปลาหมึก
แล้วมีเครื่องมีหลายอย่างนะมีปลากระเต่ามีหยังหลายอย่างครบเบิด
อืมเราอยู่หันเดียวนะ
ไปเบิ่งอยู่หาดแล้วเนาะ เอาเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปพาไปเลือกเครื่องนี่เนาะสิซื้อเครื่องมาฝากพ่อก้อยแหน่กับพ่อคำศรี
มัน
เพราะว่าคำศรีเพราะว่าคำศรีเมื่อบานเพิ่นก็สิมายามพ่อเพิ่นด้วยเด้
ได้ไหมเว้ย
ก็เพราะว่า <coughs> เพิ่นก็กำลังฝากยาเมื่อให้นะวันมื้อซื่อนี่
เออยาป่วยซั่งบ่
ยาปวดตับแหละ
ยาปวดตับเนาะ
สาวตาดำซื้อให้
<laughs> เออ
สาวตาดำสั่งมาให้เด้แต่โรงพยาบาลพุ่นละ
โอ้
นี่ก็เลยว่าต้องขอบใจชาวตาดำเด้อคันว่าเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็
ขอบใจแฟนเฮ้ย
ขอบใจ ยังขอบใจแฟนเด้อยังฮัก
บ่แม่นบ่แม่นแฟน
<laughs> ยังฮักแพงกันคือเก่าเด้อตาดำเด้ออย่า ไปทางอื่นเนี่ยอย่าหลง ไฟแสงสีเลยเด้อ <laughs> อย่าลืมผู้บ่าวบ้านนาบ่าวคำศรีบ่าวดีมบ่าวก้อยเด้อ
บ่เพิ่นก็ซื้อยาให้เด้แบบนี้นะซื้อยาให้
แม่นๆ
อนาคตพ่อปู่
<laughs>
ແຟນນຳກັນເນາະ.
ແຟນຊຸມເຮົາເນາະ.
ສອງຄົນສູ້ຫັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ ກິນເຂົ້າກ່ອນ ບາດນີ້ກໍຊິອອກໄປຊື້ເຄື່ອງ ບາດນີ້ກິນເຂົ້າແລ້ວຊິອອກໄປຊື້ເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ. ເຈີກັນຢູ່ບ່ອນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງນີ້ເນາະ ວ່າເຮົາຊິຊື້ຫຍັງ.
ອັນນີ້ຈາກໃຈຕິເວີຍ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຕິ.
ຈາກໃຈ ໂອ້ຍ.
ປິດຄລິບແລ້ວ ເພິ່ງ ກູມີວຽກ ພໍ່ກູໂທນຳ. ໃຊ້ແຈ່ວກະປິ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຮ້ານຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເມືອຝາກພໍ່ອາກ້ອຍແລ້ວ ເພາະວ່າເມືອບາງກ່ອນນີ້ກໍ 10 ກວ່າມື້ເວີຍ. ກິນເຂົ້າລາວກໍເບິດຫຼາຍໂລເຕີບ ກິນເຂົ້າລາວກໍຫຼາຍ.
ໃຊ້ປາກະເຕົາມີບໍ່?
ປາກະເຕົາບໍ່?
ຢູ່ຄິວລົດພຸ້ນ.
ປາກະເຕົາມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ໃສ່ຫົວຫວານດ້ວຍ.
ເດ້ ມີແຕ່ເອົາ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເພິ່ນອາກ້ອຍ.
ຄຳສີ ລາວຢາກກິນບໍ່ໄດ້ເອົາຢໍເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານຕິດພະຍາດ. ເອົາອັນນີ້ເດ້ ເອົາຢໍໃຫ້ພໍ່ຄຳສີ.
ອີຫຍັງອັນນີ້ 160 ບາດ.
160,000 ກີບ. ທີ່ນີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຂຽນເງິນບາດ ລາຄາເງິນກີບ.
ເອົານີ້ນຳອັນໜຶ່ງເນາະ ນີ້ນຳອັນໜຶ່ງເດີ.
ຊື້ມາບໍ່ 100,000 ນີ້ເວີຍ ເບິດນີ້ລະວ່າ 100,000.
ຖົງໜຶ່ງ ຖົງໜຶ່ງ.
ກິນແຊບໄວ້ນີ້ ຫົວຫວານນີ້.
ຈະຊື້ຫົວຫວານບໍ່ເມືອ?
ເອົາ ໄປຊື້ມາຝາກລາວ.
ເອີ ເອົາຫົວຫວານເຈົ້າ.
ເອົາຫົວນີ້ເດີອັນໜຶ່ງ.
ເອົາໂຕໃຫຍ່ໆໜ່ອຍເດີເວີຍ.
ເອົາອັນໜຶ່ງ ໂຕນ້ອຍ.
ອັນນີ້ເດ້ ເທົ່າໃດອັນນີ້?
160,000.
ໂອ້ ກິນຫຼາຍເປັນເບົາຫວານໄດ້ພໍມຶງຄັບ. ເອົາເຄິ່ງໂລພໍແລ້ວ.
ເອົາເຄິ່ງໂລກໍເຄິ່ງ ໂອ້ຍ ແລ້ວແຕ່ມຶງດອກ.
ເອົາຢໍນີ້ນຳເນາະ ໃຫ້ຝາກແລ້ວພໍແລ້ວ ມາຊ່ອຍກິນເຂົ້າແລງເລີຍ.
ເອີ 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 ໃຫ້ແມ່ກູ.
ເອົາໃຫ້ແມ່ມຶງ.
230,000.
ມີບໍ່ຊື້ຫຍັງບໍ່ເຈົ້າ? ບໍ່ຊື້ຫຍັງເພີ່ມບໍ່?
ປາກະເຕົ້າໄປຊື້ທາງອື່ນ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ແຫ້ງງົວ ຊີ້ນແຫ້ງງົວ ຖົງ 140,000.
ກິນດອກມັນເປັນເສັ້ນ ໂຕນີ້ມັນ
ອັນນີ້ເປັນແຜ່ນ.
ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບເລີຍ. ເຮົາກໍມາສົ່ງເພິ່ນພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ມາໄກໃນພຽງເທົ່ານີ້ ຂໍໃຫ້ພາ
ໄປຕິເວີຍ ເມືອໄປນະ ໄປນະ ເມືອນະ.
ໂຊກດີເດີ ເດີນທາງປອດໄພ.
ເມືອນຳກັນຕິວະ.
ບໍ່
ເປັນຫຍັງແບບເມືອ?
ເຈັບກົ້ນ <laughs> ເຈັບກົ້ນ.
ກ່ຽວກັນຫຍັງວະ?
ເອົາ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ໂອ້ ກອດດີບໍ່ນີ້ ມຶງເຊຍລິດສະດວກມາໃຫ້ກູ.
ບາງທີເປັນກອດຄັ້ງສຸດທ້າຍເດ້.
ໂອ້ ບໍ່ດີ ປາກເວົ້າບໍ່ມ່ວນພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ດີເນາະ.
ຫຍອກ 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 ຫຍອກ.
ດ່າບໍ່ດີມາເດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ ເອົາ ອັນນີ້ຂອງໃຜແນ່?
ນີ້ຂອງພໍ່ຄຳສີເດີນີ້ ຂອງພໍ່ຄຳສີສອງອັນ.
ຫຍັງລະ?
ຢໍ.
ສະຫຼຸບວ່າກູໃຫ້ແມ່ກູກິນກໍບໍ່ໄດ້ມັນ.
ຢໍອັນນັ້ນຊິ.
ເອີ ກໍໃຫ້ແມ່ອັນໜຶ່ງ ພໍ່ອັນໜຶ່ງ.
ຢໍມາເລີຍ.
ພໍ່ກູບໍ່ກິນໝາແລ້ວ ກິນແຕ່ແມວ.
ແລ້ວກິນແມວບໍ່?
ຊີ້ນຫຍັງເອີຍ?
ເອີຍ ເປັນສອງຖົງຊະ ຈັ່ງໄດ້ລົງແລ້ວເນາະ.
ລົງແລ້ວ.
ປາເຄັມໄຂ່ບໍ່? ປາເຄັ
ເອົາຝາກແມ່ລາວ.
ໂອ້ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈ Bao Deam ເນາະ.
ແລ້ວກໍຝາກບອກຮັກນາລີເດີ ວ່າດີມຮັກເດີວ່າຊີ້.
ຊື້ອັນໃຫ້ນາລີຕິ.
ຊື້ຫຍັງ?
ຊື້ເກີບໄນກີ້ໃຫ້ນາລີ.
ບໍ່ໃຫ້ນາລີລົງມາເອົາເອງ ໃສ່ຊື້ໃຫ້.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບໃຈ Bao Deam ເນາະ ຊື້ຢອມາຝາກພໍ່ກັບແມ່ໃນລະຫໍ.
ເອົາ ມີແຕ່ວ່າ
ໄປໂອທັອບ ໄປ ໄປ.
ພວກເພິ່ນກໍຊິເດີນທາງໄປຊື້ເຄື່ອງຕໍ່ອີກເນາະທຸກຄົນ. ກໍຄື Bao Deam ກໍຊິໄດ້ກັບເລີຍນະ ຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເພິ່ນ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ກັບນຳ ຄັນໄດ້ກັບນຳກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ຊື້.
ບໍ່ໄດ້ກັບບໍ່?
ເອົ້າ
ຢ່າເອົາຜູ້ສາວມາຂີ່ໃນຫ້ອງເດ້. ປ່ຽນມານີ້ເພິ່ງໄວ້ເປັນຄາບເລີຍໃນບ່ອນ.
ຢືມໄປເດີເສື້ອເດີ.
ບໍ່ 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 ເອົາຫ້ອງເພິ່ງພຸ້ນ.
ມື້ນັ້ນມຶງເອົາຜູ້ສາວໄປນອນໃສ່ເສື້ອກູ.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ.
ເປັນຄາບເບິດຢູ່ເສື້ອກູກໍໄດ້. ກູຊິລ້າງແຄ້ນຄືນແລ້ວບັດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ມັນເປັນເລືອດ.
ຕ້ອງຂອບໃຈສ່ຽວດີມເດີ ພໍ່ກູກໍຊິແລ່ນດອງໆແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ແລ່ນເລີຍນະ.
ໂອ້
ໂອນເງິນໃຫ້ລາວກໍ.
ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບໄປສ່ຳນີ້ເດີທຸກຄົນ ມາສົ່ງເພິ່ນມື້ນີ້ ເພາະວ່າເຂົາຊິແຍກຍ້າຍກັນໄປເຕີບໂຕນະ.
ມຶງບໍ່ເມືອນຳມາລີບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ຄ່ະ
ແຕ່ເພິ່ນວ່າປ່ຽນໃຈເດີ
ຖ້າຮັກສາໂຕກ່ອນຊ່ວງນີ້. ເອົາເນາະທຸກຄົນ ຝາກທຸກຄົນຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ Bao Deam ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່. ເບິ່ງ ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ Bao Deam ນຳແດ່ <laughs> ພໍໄດ້ມີລາຍໄດ້ເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ.